ที่โรงเรียนสุภาพบุรุษ โรงเรียนที่ขึ้นชื่อเรื่องกฎระเบียบสุดโหด จนเด็กแสบทนไม่ได้อีกต่อไป ต้องลุกขึ้นมาปฏิวัติล้มล้างกฎระเบียบให้สิ้นซาก ร่วมกับเหล่าสหายร่วมอุดมเกรียน พร้อมทั้งสามสาวดาวโรงเรียนสุดฮอต ร่วมติดตามเส้นทางของนักปฏิวัติสุดแสบฝ่าฟันปัญหาหัวใจ สู้เพื่อวันใหม่ของนักเรียนใน GPA สถาบันพันแสบ
ครับก็ฝากติดตาม พวกเรา จี พี เอ ด้วยนะครับ ก็ทางช่อง GMM25 นะครับ ตอนเวลา สองทุ่มนะครับ ก็รับรองรับประกันความสนุกแล้วก็ความแสบของเราได้แน่นอนครับผม
ครับผมติดตาม
ไม่กล้าใช่ไหมเนี่ย น้อง stand-in จักรแหล่อะ
ค่ะ
โถพี่ก็รอตั้งนาน
โทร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 ทุกวันจนเกินโปรจะตอนเช้ากลางวันกลางคืนก็ยังโทร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหัวใจตำรวจ
เดี๋ยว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 คุณคุณจะตำรวจไม่ได้นะคุณเดี๋ยวคุณคุณโอ้ย
คุณต้องช่วยผม
นี่คุณขอร้องฉันเหรอ
ไม่ได้ขอเป็นประโยคคำสั่งคุณต้องออกไปบอกนักข่าวว่าบ้านหลังนี้เป็นของคุณ
คอยดูฝีมือฉันละกัน วินประกรณ์วินประกรณ์เป็นใครเหรอคะ ไหนๆคุณก็ให้ฉันไปบอกแล้วนี่ว่านี่คือบ้านฉัน เพราะฉะนั้นเตรียมตัวทำความสะอาดบ้านต้อนรับฉันด้วยนะคะ
ไม่มีทาง
คุณทำอะไรเนี่ย อะไรของคุณเนี่ยฮะ
เมย์คิดถึงวิน เรากลับมาคบกันอีกดีไหม
ไม่ให้เราห่วงได้ยังไงอ่ะนี่เธออยู่บ้านเดียวกับคนที่เธอก็ไม่รู้ว่าเป็นคนยังไงกันแน่นะ
หล่อเท่เราแค่เห็นหน้าเขาก็มีความสุขแล้ว
ใจมันชักดิ้นชักงอทำหน้าตายแต่ใจก็
วันหนึ่ง วันหนึ่ง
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 วันหนึ่งวันหนึ่ง
วันหนึ่งจะเป็นซุปตาร์
ที่เธอทำแล้วรักหรือไม่รักและไม่เคยรู้เลยว่าอะไรเป็นอะไรอยากกับฉันรักเธอเป็นอย่างนั้นใช่ไหมแปลกใจตัวเองซะจริงๆ
ไปอาบน้ำดีกว่า
ยกเป็นเรื่องเธอ
เช็ค
อ่ะปรบมือหน่อยครับ นี่แหละฮะ I wanna be
เออเรื่องนี้ต้องเป็นซุปตาร์ต้องแต่งตัวจัดห้ามอ้วน ห้ามผอมไปกว่านี้ต้องมีกล้าม แล้วที่เห็นนี่คือแต่งตัวเบาสุดนะครับในเรื่อง
โอ้เบาแล้วเนาะอย่างนี้
เบาแล้วเราเริ่มเปิดกล้องกันช่วงปลายเมษาใส่เสื้อคอเต่าถ่ายครับผม
เป็นบทที่เล่นแล้วเหมือนกับได้ใช้แรงเยอะดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
แรงในที่หมายถึงอะไรลูก
แรงทุกอย่างแรงกายและแรงใจ
ทุกอย่าง ครับ
ดีใจค่ะเพราะปกติแบบรับละครน้อยมาก แต่ว่าพอพี่แอสกับพี่ชอติดต่อมาแล้วรู้ว่าผู้กำกับเป็นพี่กู่นี่แบบรีบรับทันที เคยร่วมงานกับพี่กู่แล้ว เก่งมากสามารถบิวให้แบบว่าคนที่ร้องไห้ไม่เป็นน้ำตาแตกได้อะไรอย่างเงี้ยนางนางมีความสามารถเยอะ
ครับ
ตัวจริงเป็นคนตลกนะคะ เป็นคนแบบว่าขำๆตลอด สนุกค่ะบทบาทมันก็แบบเป็นซุปตาอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
คุณแม่ก็เล่นเป็นตัวเองอย่างนี้
ไม่ค่ะจริงๆไม่ถึงขนาดนั้น
อ๋อรับบทเป็นมีดีครับผมเป็นนักศึกษาแพทย์ปีสุดท้ายครับ
นักศึกษาแพทย์
เป็นคนที่แอบชอบนางเอก เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนสนิทนางเอกครับ แต่ว่าเราก็แอบแอบรักเขา แต่ว่าเขาไม่เปิดใจให้เราสักที
ครับผมในเรื่องเป็นหมอหมอสายไหนครับ
ยังไม่ได้เลือกสายครับพี่
แล้วแล้วถ้าเกิดเลือกได้อยากเป็นหมออะไรครับ
รักษาหัวใจก็ดีครับ
เรื่องเราก็ไม่แพ้ใครและความสนุกสนานจากตั้งแต่เข้ากองมาและอ่านบทมาที่สุดจริง
ๆครับ
จะบอกว่าสถาบันพันแสบเรียกว่าแสบแล้ว ฉี่ให้เพื่อนกินแล้ว I wanna be suptar ของเราหนักกว่านั้น
ทำไมพี่
ต้มขี้ให้เพื่อนกิน โอ๊ยไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงว่า สงสารยิปโซอ่ะยิปโซหันมามองของเราจัดเต็มจัดใหญ่แล้วบทสนุกมากถ้าไม่สนุกจริงพี่วุ้นไม่มาเล่นหรอกครับบอกเลย
แม่ พ่อครับ แม่ครับ พ่อ
ได้ข่าวว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกับคุณเอสจนกระทั่งตอนนี้เป็นผู้จัดเรื่องนี้เองด้วย
ครับผม
เป็นยังไงบ้างกับบทบาทใหม่ตอนนี้ครับ
เหนื่อยครับ
เหนื่อยเหนื่อยยังไงอธิบายหน่อย
คือต้องแยกแยกสมองสองซีกนะครับคือ
ครับ
ในฐานะผู้จัดแล้วก็ในฐานะนักแสดงด้วยอย่างเงี้ยครับครับผม
ครับทำไมทำไมเราถึงเลือก ที่เราแบบอยากจะทำเรื่องนี้ feel นี้อารมณ์นี้
ไม่มีใครทำ
เอาจริงๆเอาจริงๆเอาจริง
ไม่จริงๆคืออยากทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ
ครับ
แล้วก็อยากทำในสิ่งที่คิดว่ามันน่าจะเป็นสิ่งใหม่ๆ แล้วก็แนวทางใหม่ๆ ให้กับผู้ชมครับครับก็เลยคิดว่าเฮ้ยแล้วที่ผ่านมาเราเคยทำพวก
ครับ
เอ็ม วี พวกนู่นนี่นั่นแล้วเรามีพอมีความรู้เรื่อง ซี จี เรื่อง Visual Effects อยู่แล้ว
ครับ
บวกกับผู้กำกับที่ที่เก่งด้านโรแมนติก แล้วก็กำกับภาพได้สวยมากๆพี่การก็ทุกคนก็มาช่วยกันเพื่อสร้างสิ่งใหม่ๆครับครับผม
ครับ
ค่ะก็ฝากเรื่องละครเรื่อง Devil Lover ด้วยนะคะ ทุกคนก็เต็มที่มากๆ ไปถึงญี่ปุ่นเลย แล้วก็ฝากภาพสวยๆมา แล้วก็การถ่ายทำเนี่ยทุกคนก็ ลงทุนแล้วก็ได้ภาพดีๆ เอฟเฟกต์ดีๆนะคะ ก็เป็นทางเลือกใหม่ให้ผู้ชมได้ชมกันค่ะ ขอบคุณค่ะ